พ่ายหัวใจรักร้ายตอนที่สิบกดดัน นอนไม่หลับหรือไงริดาผมเห็นคุณกระสับกระส่ายทั้งคืน หญิงสาวไม่ตอบคำถามนี้เธอไม่อยากจะพูดจาอะไรกับเขาอีกเดินเข้าห้องน้ำพร้อมถุงน้ำเกลือที่ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วถอนหายใจโล่งอกได้นิดหน่อยเมื่อมาอยู่ตามลำพังในห้องน้ำส่วนตัวของห้องพักพิเศษในโรงพยาบาลแห่งนี้ เธอจะมีวิธีไหนสลัดหมอนี้ออกไปพ้นจากวงจรชีวิตได้สริดาเฝ้าถามตัวเองในใจด้วยความรู้สึกอึดอัด มาตินเหมือนคนแปลกหน้าเป็นคนอื่นที่เธอไม่รู้จักเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาต้องการอะไรจากเธอแต่นี่มันไม่ถูกต้องแม่ของเธอคงไม่เข้าใจแน่เธอเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเองสักนิดที่หลงเพลิดไปกับจูบแสนหวานจากชายหนุ่มนั้นได้อย่างไรมันเหมือนกับว่าเธอโดนเวทมนต์ของปีศาจ หญิงสาวคิดพลางถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่คงต้องโทษตัวเองที่ไม่เคยชอบใครสักคนไม่ชอบการเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเพศสริดาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้แม้ว่าเพื่อนๆของเธอแต่ละคนนั้นจะเจนสนามมากแค่ไหนก็ตามแต่สำหรับเธอแล้วมันมีเรื่องอีกมากมายที่ต้องรีบทำไม่มีเวลาสำหรับเรื่องบนเตียงแม้แต่การแต่งงานหรือมีแฟนสักคน ริดานี่อยู่ในนั้นนานเกินไปแล้วนะเป็นอะไรหรือเปล่าริดา เสียงเรียกห้วนๆนั่นทำให้เธอเกือบสะดุ้งสุดตัวหลุดจากความคิดทั้งยังลูบหน้าตัวเองด้วยน้ำเปล่าๆเรียกความสดชื่นให้กลับคืนมาบ้างเธอมองภาพในกระจกเงาบานใหญ่ด้วยความหดหู่เหลือประมาณเห็นหัวคิ้วคู่นั้นจรดเข้าแทบหากันแทบตลอดเวลาสีตาคู่นี้ก็ตกอยู่ในความหมกมุ่นแทบมองไม่เห็นความรื่นเริงใดๆสักอย่างเธอคิดว่าเธอไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยมันเหมือนคนที่กำลังจมอยู่ในความทุกข์ใจแสนสาหัส ทำไมต้องตะโกนด้วยฉันแค่เข้าห้องน้ำนะ เผลอเอ็ดออกไปใส่คนหน้าตากระด้างที่รออยู่หน้าประตูนั่น ผมเป็นห่วงคุณเน่เห็นคุณเงียบไปนานคิดแผนอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าล่ะ เขารั้งเอวเธอให้กลับไปนอนบนเตียงเลื่อนหัวเตียงให้เอนสูงขึ้นรินน้ำส่งให้สีหน้ากระด้างนั้นลดลงตามลำดับเมื่อเห็นว่าหญิงสาวไม่ตอบโต้ใดๆรับน้ำไปดื่มไม่พูดไม่จา ผมจะไปเช็คบิลค่ารักษาคุณอยู่คนเดียวสักครู่ได้ไหม อืม ริดาอย่าทำหน้าแบบนี้ได้ไหมเห็นแล้วผมเครียดนะ หญิงสาวตวัดสายตาใส่เขาแวบหนึ่งก่อนจะหันหน้าหนี ผมโทรตามป้าสมแล้วให้บุญช่วยเอารถที่บ้านมารับจะได้ไม่ต้องรอไอ้หมอนั่น เขาคงหมายถึงเอเจละกระมังเธอคิดในใจ พี่เขาแก่กว่าฉันตั้งสามปีนะไม่ควรจิกเรียกเขาอย่างนั้นไร้มารยาทจริงๆเธออดจะเสียงขุ่นไม่ได้มันทำให้ชายหนุ่มแทบแสยะยิ้มใส่เธอ ผมจะเรียกทำไมล่ะฮะ หน้าขายหน้าจริงๆไม่อาจจะเด็ดไม่มีเวลาดูแลนายหรือไงถึงต้องทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาแบบนี้ อย่าทำแบบนี้อีกนะไม่นะ เธอถึงกับผวาเมื่อเห็นสายตาพิฆาตจากเขาในระยะใกล้ทำไมมาตินถึงได้เอาแต่ใจตัวเองนักเธออดจะหดคอหนีเขาไม่ได้เมื่อดวงหน้าคมคำนั้นก้มต่ำลงมา ผมจะไม่แค่จิกเรียกเท่านั้นริดาผมทำได้มากกว่านั้นอีก คืนวุ่นวายกับคุณมากกว่านี้แล้วก็ไม่รู้หรือไงผมมีลูกบ้านเหลือเฟือเลยนะจะบอกให้คุณคงคาดไม่ถึงแน่ๆริดา หญิงสาวได้แต่เบิกตาโตจ้องมองดวงตาดุดันของเขาอยู่นานสองนานกระทั่งชายหนุ่มเป็นฝ่ายเดินผละจากไปห้องนี้ท่ามกลางเสียงถอนหายใจโล่งอกของเธอเอง อยู่กับหมอนี่ไม่กี่วันเหมือนหัวใจเธอทำงานหนักตลอดเวลาหญิงสาวคิดในใจนึกอยากกลับกรุงเทพเต็มทีแล้วจะหาวิธีไหนให้มารดานั้นไปอยู่เป็นเพื่อนที่กรุงเทพได้บ้างเธอไม่อยากอยู่กับมาตินเพียงลำพังสองคนแบบนั้นทางที่ดีเขาน่าจะกลับไปอเมริกาได้แล้วดูแล้วไม่เห็นความจำเป็นที่เขาต้องเรียนภาษาไทยสักนิดพูดเก่งซะขนาดนั้น เธอไม่กล้าที่จะบอกเรื่องนี้กับมารดากลัวว่าท่านคิดว่าเธอโกหกไม่ก็สมองคิดไปจนแทบลืมเวลาทีเดียว เออพี่เอเจ มาแต่เช้าเลยนะคะเธอร้องทักเอเจที่เพิ่งเดินเข้ามา เอ่อน้องชายล่ะริดา ชายหนุ่มร่างสูงดวงหน้าขาวสะอาดปราศจากหนวดเคราดวงตาสีดำขลับมองที่เธอด้วยรอยยิ้มที่ยินดี ไปจ่ายตังค่ารักษาค่ะพี่เอเจมาคนเดียวเหรอคะ ครับพี่บอกป้าแก้วไว้แล้วเมื่อวานนี้ป้าแก้วไม่ได้บอกริดาเหรอ ค่ะบอกแล้วค่ะริดานึกว่าพี่เอเจจะมากับแองจี้ พี่เอารถมาเองเกรงว่าริดาจะไม่สะดวก น้องชายเราก็ออกจะตัวโตนะนั่น เขาตอบพลางเดินมาใกล้ส่งรอยยิ้มให้อีกครั้งสริดาอดจะยิ้มตอบไม่ได้ เขาเป็นลูกครึ่งนี่คะ เอ่อพี่เอเจพักร้อนนานหรือเปล่าล่ะคะเธอพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยหากแต่ไม่ทันได้คำตอบคุณหมอก็เดินเข้ามาพร้อมกับพยาบาลสาวนางหนึ่งทำให้สริดาปล่อยให้พยาบาลนั้นตรวจเช็คความดันไม่นานนักเข็มน้ำเกลือก็ถูกออกทำให้เธอโล่งใจได้บ้างผลสภาพคนป่วยมาได้อดจะยิ้มขอบคุณแพทย์กับพยาบาลไม่ได้เมื่ออนุญาตให้กลับไปพักผ่อนต่อที่บ้านได้ เอเจเก็บกระเป๋าให้เธอมีสิ่งของไม่กี่อย่างในนั้น เดินไหวไหมริดา ไม่เป็นไรค่ะพี่เอเจขอริดาเปลี่ยนชุดเดี่ยวนะคะ ได้สิ ชายหนุ่มส่งกระเป๋าให้ก่อนจะนั่งรอที่โซฟาเธอเข้าห้องน้ำอีกครั้งจัดการเปลี่ยนชุดที่มารดาเตรียมมาให้แล้วรัดผมง่ายๆมองดวงหน้าขาวซีดในกระจกอย่างรำคาญคิดว่าที่เธอต้องเป็นแบบนี้เพราะมาตินคนเดียวแท้ๆเสื้อยืดคอวีกับกางเกงขายาวแค่เข่าทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยดีกว่าชุดคนป่วยนี่เป็นไหนๆหญิงสาวคิดไม่ลืมลูบหน้าด้วยแป้งฝุ่นเล็กน้อยพอไม่ให้มันจืดชืดจนเกินไป น่าสงสารเอเจที่ต้องมาเจอกับเธอตอนสภาพโทรมแบบนี้คิดแล้วก็อดจะเวทนาตัวเองไม่ได้ เอ่อมีอะไรเหรอคะพี่เอเจ หญิงสาวมองบรรยากาศที่อยู่ห้องนี้ด้วยความระแวงเมื่อเห็นสองหนุ่มนั่นจ้องตากัน ไม่พูดจาหรือสนทนาใดๆเลยสักคำ น้าบุญช่วยขับรถมารับริดาพี่นึกว่าป้าแก้วอนุญาตให้พี่มารับริดาแล้วซะอีกสริดาพูดไม่ออกเมื่อเจอประโยคนี้ของชายหนุ่มรุ่นพี่สีหน้าไม่สบายใจสักนิดเธอเผลอมองเขาด้วยสายตาแห่งความเห็นใจอย่างไม่รู้ตัว เอ่อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่เอเจก็ตามไปที่บ้านแม่ได้ริดาไม่มีแรงกลับกรุงเทพแน่ๆคงพักอีกวันสองวันยังเพลียอยู่เลยค่ะ หญิงสาวตอบโดยไม่หันไปมองหน้าน้องชายสักนิดทว่าสีตานั้นเปล่งประกายขุ่นเคืองแค่ไหนแต่เหมือนเขาเก็บอารมณ์ได้ดีทีเดียวภายใต้สีหน้าราบเรียบร่างสูงของชายหนุ่มเคลื่อนตัวมาใกล้เธอตวัดร่างคนป่วยไว้ในอ้อมแขนอย่างง่ายดายท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของเธอเอง เอ่ออตินฉันเดินเองได้นะ ผมอยากอุ้มนี่นะตามเราไปนะคะคุณเอเจริดาต้องรีบกลับไปพักผ่อนให้มากๆผมไม่อยากให้เสียเวลาอีก คำตอบราบเรียบทำให้สริดาพูดไม่ออกสักคำปล่อยให้ร่างสูงเดินออกมาจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ด้วยหัวใจที่เต้นแรงไปหมดมีเรื่องอะไรที่เธอขัดใจเขาได้บ้างล่ะสริดาอดจะคิดไม่ได้เห็นทีว่านี่จะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้มาตินเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองอย่างร้ายกาจที่สุด พอมานั่งในรถได้เขาวางเธอกับเบาะหลังหันไปบอกคนขับให้ออกรถได้สีหน้าเย็นชาสริดาไม่กล้าจะเอ่ยอะไรออกไปสักคำเธอได้แต่ถอนหายใจเบือนหน้าหนีจากเขาซะคงไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้วเธอคิดในใจ นั่งเงียบมาจนถึงบ้านของมารดาพอรถจอดได้เธอก็ผลักประตูลงไป แต่กลับถูกชายหนุ่มคว้าข้อมือเธอไว้แน่นจ้องมองมาที่เธอด้วยสายตาที่ไม่พอใจ ขืนขัดใจผมอีกนะริดาฮะ นายจะขู่ฉันให้มันได้อะไรขึ้นมาฮะนี่ปล่อยนะฉันเจ็บสริดาเอ็ดออกไปเสียงเบาเธอมองน้าบุญช่วยด้วยสายตาแห่งความกังวล เมื่อเห็นคนงานของมารดามองด้วยความสงสัยไม่น้อยในท่าทีของเธอกับมาติน บางทีผมว่าเราน่าจะตกลงกันให้ได้ก่อนที่ ก่อนอะไรนี่อย่าคิดทำอะไรอีกนะแค่นี้ฉันก็แทบแทรกแผ่นดินหนีอยู่แล้วไม่รู้หรือไงตายเหอะปล่อยได้แล้ว หญิงสาวสะบัดแขนออกมาหลุดจากการเกาะกุมของชายหนุ่มก่อนจะเดินขึ้นเรือนหลังใหญ่ของมารดาด้วยหัวใจที่เต้นแรง มาตินทำให้เธอกลัวได้ง่ายมากแค่ไหนสริดาเดินลิ้วเข้าห้องนอนด้วยสภาพอ่อนเพลียเธออยากนอนต่ออีกสักหน่อย แต่เมื่อเห็นเด็กๆวิ่งเข้ามาหาถึงห้องก็อดจะยิ้มไม่ได้ พวกเราเลยอดไปทะเลเลยเพราะพี่ริดาป่วย น้องอุ้มเป็นคนพูดด้วยสีหน้าเสียดาย เอาไว้พี่ริดาหายป่วยจะพาไปนะคะน้องอุ้ม แล้วนี่คุณป้าไปไหนคะ กลับจากสวนหรือยัง คุณป้าคุยกับพี่เอเจอยู่ข้างล่างค่ะ พี่เอเจเป็นแฟนพี่ริดาหรือคะ แก่แดดแล้วพี่อุ้ม นั่นพี่เอเจคู่มั่นพี่ริดาต่างหาก สองเด็กน้อยทุ่มเถียงกันอยู่นานไม่มีใครยอมใคร แต่สริดาซุกหน้ากับหมอนไปแล้ว เธอเหนื่อยไปทั้งหัวใจทีเดียวเมื่อคิดถึงเรื่องมาตินขึ้นมาทุกครั้ง โปรดติดตามพ่ายหัวใจรักร้ายใน อี พี ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติกเกอร์ กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ